มาครับท่านผู้ชม แล้วก็อยู่กับเกมใหม่ครับผมนะ เกมใหม่ของช่องเรานะผมนะไม่รู้ว่าจะอัดคลิปได้ไหมนะครับผมนะ เพราะว่าอุ้ย เกมนี้มันสมจริงแล้วก็ใช้นี่เยอะมากนะผม ไม่รู้ว่ามือถือจะไหวไหมเฮ้ยอะไรนี่ เดี๋ยวเรา ผมว่าผมจะลองเอารถไถมาขึ้นรถไอ้นี่ดูนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้โอเคครับผม ไหนว่ารถไถนี่รถไถของเรา ไปเดี๋ยวเรารถไถไปขึ้นกัน ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับผมนะ ผมคิดว่าผมจะลองเอาขึ้นดู ไปพี่รถไถตัวแรง ไม่น่าได้ว่ะท่านผู้ชมฟรีทิ้งโอ้ยอย่างกับอะไร ควันแบบควันออกแบบโอ้โห นี่เดี๋ยวเราค่อยๆถอยนะ ค่อยๆถอยนะครับท่านผู้ชมปึ๊บโอเค เดินหน้าก่อนนิดนึงนิดนึง โอเคครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆถอยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆถอยลงครับผมค่อยๆถอยลง ปึ๊บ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 โอ้ไม่น่าได้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนลูกพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็นผมไม่อยากไปฝั่งนั้น เดี๋ยวเดินหน้าก่อนนิดนึง เดินหน้าไว้ได้ทีนี้โอ้ยเรียบร้อย พอพอพอ นี่ครับผม ถอยขึ้นดูครับผมถอยขึ้นดู ไม่รู้นะผมว่าจะถอยขึ้นได้ไหม โอ้ไอ้นี่ วิ่งเลี้ยวเลย ขึ้นได้ไหมวะ ขึ้นมาขึ้นมาลูกพี่ขึ้นมา เดี๋ยวลองดูนะผมนะลองดู โอเคผมน่าจะขึ้นได้เท่านี้โอ้ย โอเคครับผม น่าจะได้แบบโอเคแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวเราลองขับดูครับผมนะ โอ้ยไหลตกนั่น ได้ประมาณนี้ครับผมไป เฮ้ยลากไปไหนดีวะทุกคน นี่อุ้ยอย่างแรงนะผมคันนี้อย่างแรง เดี๋ยวเราเอาพ่วงไปอีกสักหนึ่งพ่วงนะครับให้รถไถลากนะ ผม โอ้ หล่นมาก ทำไงดีวะอยากได้พ่วงอีกสักหนึ่งพ่วงวะ ต้องเอารถไถลงก่อนไหม งั้นเดี๋ยวเรารถไถลงก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวเรารถไถลงก่อนนะครับผม เฮ้ยลงไม่ได้ แล้วลงไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยกระบะพังหมดแล้ว เอ้ย โดดลงอย่างแรงนะท่านผู้ชม โดดลงอย่างแรงเลยลูกพี่ นี่แหละโอเคนี่ เปลี่ยนคันเปลี่ยนคันเราค่อยๆเล่นนะผมนะค่อยๆเล่นเดี๋ยวมันเด้ง จะพยายามไม่ทำให้มันเด้งนะ ไปเดี๋ยวถอยก่อนปึ๊บโอเค นี่ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นตรงนั้นโอเคเดี๋ยวผมเอาขึ้นตรงนั้นดีกว่าเนาะ น่าจะแบบขึ้นได้แบบโอเคกว่านะผมนะ ว่าแบบมันค่อนข้างยาวกว่านะ ตรงนี้เราก็ ไม่ต้องใส่อะไรนะ นี่เดี๋ยวผมเอาขึ้นตรงบรรทุกไอ้นี่ก็แล้วกัน นี่ครับผม แค่นี้ก็น่าจะโอเคไหม โอเค นี่ครับผม คิดว่ารถไถน่าจะขึ้นได้อยู่ เดี๋ยวเรารถไถมา ไอ้นี่ก็ใส่นี่ไป คลิปนี้จะเอารถไถขึ้น เทรลเลอร์ครับผม ดูกันว่าคันนั้นจะลากไหวไหมนะผมนะ ทำไปมั่วหมดนะไม่มีใครเขาทำกันนะท่านผู้ชมทำอย่างนี้ แต่ว่าเราทำครับผมเราทำ อุ้ยติดไหมนี่อย่าติดเด้อ อย่าติดนะอย่าติดนะโอ้โหมิดล้อเลยไหมลูกพี่ นี่เดี๋ยวเราค่อยๆถอยลงนะเดี๋ยวเดินหน้าก่อน เดินหน้าไม่ได้วะทุกคน ค่อยๆถอยครับผมค่อยๆถอยนะ โอ้ขึ้นไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรา ทำไงดีวะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมเอารถ เดินหน้าไปอีก น่าจะได้มั้ง ไม่ได้วะทุกคน ถอยขึ้นไปอีกถอยขึ้นไปอีกโอเค นี่ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว รถไถรถไถ นี่ครับเดี๋ยวเราจะรถไถถอยขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆถอยเอาเนาะ ผมคิดว่าน่าจะถอยขึ้นได้อยู่มั้ง อุ้ยถอยไม่ตรงมันก็ไม่ได้แล้วลูกพี่เอ้ย เดินหน้าไปก่อนตรงๆหน่อยคือมันแบบ มันไม่ใช่โฟวินนะผมนะมันแบบสองล้อ ผมไม่รู้ว่าอะไร นี่ผมค่อยๆถอย เห็นไหมคือแบบมันผู้ยากมาก นี่ถอยขึ้นถอยขึ้นขึ้นไหมขึ้นไหมลูกพี่ โอ้ ไม่ขึ้นเลยทุกคนเพราะว่าแบบ ล้อหน้ามันจมนะผมนะคือล้อหน้ามันจมนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไอ้นี่ไป คือผมต้องการเอารถไถขึ้นลูกพี่ น่ะรถไถติดแล้วทีนี้ โอเค ทำไมถอยเข้ามาใหม่ โอเคครับ ปึ๊บ รถไถถอยขึ้นใหม่ครับผม น่าจะได้โอ้อย่างชันเลยทีนี้ ขึ้นได้ไหม นี่ ก็ไปแล้วก็ถอยขึ้นเอ้ยใจเย็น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  ใจเย็นเลยลูกพี่ใจเย็น นี่เอ้ยทุกคน ขึ้นได้แล้วครับผมขึ้นได้แล้ว เดินหน้าหน่อยนึง เดินหน้าหน่อยนิดนึง ค่อยๆเดินไป เดินหน้าหน่อยเอ้ยใจเย็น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  โอ้ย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  อุ้ยรถยกล้อทุกคน เดี๋ยวดึงรถเข้าไปข้างในก่อน เบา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  เรียบร้อยดับเรียบร้อยดับกลางอากาศครับผม ดับกลางอากาศเรียบร้อยเลย ดึงไปใหม่ดึงไปใหม่ ค่อยๆดึงครับผมค่อยๆดึง โอ้ย โอ้ยเรียบร้อย จะขึ้นได้สำเร็จไหมนี่ ผมไม่ยอมแพ้คุณหรอกนะ ไปครับ ไปครับดึงขึ้นดึงขึ้นเลยลูกพี่ดึงขึ้นเลยโอ้ยความ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไหม สตาร์ทติดอยู่ โอเคเดี๋ยวรอขึ้นใหม่ครับผมคลิปนี้น่าจะนานอยู่นะ คือมันไม่ได้สาระเลย ถอยก็ไม่ขึ้นนะทุกคน ดึงขึ้นลูกพี่ดึงขึ้นดึงขึ้น รถลมแรงกว่านี้ โอเคเดี๋ยวเราเดินหน้า รถ คันไหนวะ คันนี้ไปข้างหน้าอีกก่อน ไปเดินหน้าขึ้นไปครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเคแบบนี้น่าจะขึ้นได้อยู่มั้ง นี่ครับผมโอเค แล้วเราก็เอารถคันนี้มา รถไถไปถอยขึ้นนะผมทีนี้ โอ้รถไถล้อหน้าจมเลย อย่ามาจมตรงนี้แล้วขึ้นยากนะ มีแต่ต้นไม้ โอ้โหมิดล้อไหมโอ้เกือบมิดล้อทุกคน ไปครับผมไปไปค่อยๆถอยลงไปนะ โอเค เดินหน้านิดนึง นี่แล้วเกาะต้นไม้ ถอยขึ้นโอเค โอ้ย ไหลตกครับผมไหลตก แบบบ้านไหลตก เมื่อกี้คือมันไหลตกนะครับทุกคน เกาะอะไรดีวะ ผมต้องการรถไถขึ้นนะพี่ โอ้โหอะไรมาทุกคนเดี๋ยว เราจะรถไถขึ้นไงวะเนี่ย มีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะผมนะ คือมันต้องเอาขึ้นตรงนี้แหละเดี๋ยวเรา รถไถขึ้นตรงนี้ใหม่ ขึ้นไม่ได้อีกโอ้โหรถไถอะไรวะไม่แรงเลย รถไถก็ไม่แรงซะเหลือเกินนะผมนะ ไอ้นี่อย่าคว่ำนะ เอ็งอย่าคว่ำนะเว้ย เอ้ยหรือว่าขึ้นตรงนี้จะง่ายกว่าวะทุกคนเดี๋ยว อาจจะขึ้นง่ายกว่านะผมนะ โอ้แต่ว่ารถกระบะเราลากมาไม่ได้วะ เอารถไอ้เหี้ยนี่ติดอีกทุกคน เออถอยได้ละโอเค นี่ครับผมคือมันถอยยากนะรถไอ้เนี่ย โอเค ไป เดี๋ยวเราหาที่ขึ้นดีๆก่อน ตรงไหนดีวะ รถพังหมดนะลูกพี่ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ไปผมหาที่ขึ้นดีๆกันนี่ลงน้ำเลย ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ ลึกมาก คือผมมองว่าขึ้นไม่ได้นะผมนะตรงนี้เดี๋ยวหาที่ขึ้นแบบเดี๋ยวขึ้นไปตรงนั้นแหละ แต่ว่าเราจะไอ้นี่ไง หาที่ชันๆนะท่านผู้ชม จะรถไอ้นี่ลากรถไถนะ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้นะ ปึ๊บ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  เลี้ยวไปครับผมเลี้ยวไปเลี้ยวไปโอเค สำเร็จไหมนะ อุ้ย14 นาทีแล้ว สำเร็จไหมเนี่ยภารกิจนี้ โอเคเดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้ โอเคเราได้จุดจอดใหม่แล้วท่านผู้ชม โอ้ติดไหมนี่รถไถจะติดแล้วรถไถจะติดแล้วคือเราย่ำดินตรงนี้จนเละแล้วนะทุกคน คือมันเริ่มเป็นดินแบบดินกะทิแล้วอ่ะ เพราะว่าแบบเราย่ำมานานแล้วไงทุกคน ไปมาดูกันครับผมว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะผมนะ ต้องสำเร็จแล้ว เฮ้ยถอยให้มันตรงๆหน่อยดิลูกพี่ ถอยไม่ตรงอย่างนี้ก็ขึ้นไม่ได้สักทีเลย เดี๋ยวลากมา ไม่ตรงให้มันรู้ไป นี่ครับผม ไปค่อยๆถอยขึ้นทีนี้ ถอยขึ้นไป โอเคนี่ ขึ้นได้แค่นี้ก็โอเคแล้วในระดับหนึ่งแล้ว กดวินนิดนึง โอเค วินอีกโอเคพอ เราก็จะดึงขึ้นนะผมนะดึงขึ้นนะไหนว่าวิน พอ โอ้ขึ้นยากมากทุกคน บินตรงนี้ไปด้วย มันงัดกันมันงัดกันไม่ได้ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราวินไปข้างหน้านิดนึง โอเค วินไปข้างหน้าก่อนนะผมนะ โอเคนี่ ตรงนี้ก็วินมานี่ นี่โอเคแล้ว ลงได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวหยุดบินก่อน เดินหน้านิดนึง เดินหน้าก่อนลูกพี่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอเค โอเคแล้วโอเคแล้ว นี่ครับผมถอยขึ้นได้ไหม ไม่สามารถถอยขึ้นได้โอเคเดี๋ยวเราวินขึ้น เฮ้ยวินขึ้นได้วินขึ้นได้เดี๋ยวเราค่อยๆวิน โอเคพอ นี่โอเคครับผม สำหรับภารกิจนี้เราก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับ